สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชา ประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ความเป็นมาของชาติไทย บทที่ หนึ่ง พัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์ วันนี้คุณครูขอนำเสนอเรื่องที่หนึ่งเรื่อง การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์นั้น เราต้องย้อนไปตอนกรุงธนบุรี ซึ่งปกครองโดยพระเจ้าตากสินมหาราช ในขณะนั้นได้เกิดการจราจลเกิดขึ้น การจราจลหมายถึงได้มีผู้ก่อความวุ่นวายเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยได้ยกทัพไปทำศึกกับกรุงกัมพูชา พอทราบข่าวก็ได้เลิกทัพแล้วกลับมายังพระนคร เพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์นั้น บรรดาขุนนางน้อยใหญ่ทั้งหลายเนี่ยก็พากันอ่อนน้อมยอมสวามิภักดิ์แก่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แล้วก็อัญเชิญพระองค์เนี่ยให้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินไทยสืบต่อไป ต่อจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถือเป็นรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี โดยในปัจจุบันประเทศไทยได้ถือให้วันที่ หก เมษายนของทุกปีเป็นวันจักรี จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงวันแห่งการสถาปนาราชวงศ์จักรีค่ะ ภายหลังเมื่อเหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง ทรงเห็นว่าก่อนที่จะประกอบพิธีปราบดาภิเษกให้พระองค์เป็นกษัตริย์ ควรจะย้ายราชธานีไปอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเสียก่อน เมื่อย้ายราชธานีเสร็จแล้ว พระองค์ได้ทรงประกอบพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โดยทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดี แต่ในปัจจุบันผู้คนนิยมเรียกพระนามพระองค์ว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถือเป็นรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีของกรุงรัตนโกสินทร์ สาเหตุการย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาตั้งที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นเมืองหลวงของกรุงรัตนโกสินทร์มีดังนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตพื้นที่ที่อยู่ในเส้นสีเหลืองนะคะ นั่นคือกรุงธนบุรี สาเหตุข้อที่หนึ่งในการย้ายราชธานีคือ กรุงธนบุรีนั้นตั้งอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเมืองอกแตก คำว่าเมืองอกแตกคือ มีพื้นที่สองข้างและมีแม่น้ำหรือเส้นทางเนี่ยตัดผ่ากลาง ข้อเสียของเมืองอกแตกคือ เมื่อเวลาข้าศึกมาประชิด การรักษาเมืองคือคนข้างในเนี่ยจะถ่ายเทกำลังออกมาได้ลำบาก เพราะต้องข้ามแม่น้ำ แต่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทั้งกว้างและลึก การจะทำสะพานข้ามเนี่ยก็ยากลำบาก ทำให้เป็นการยากที่จะรักษาพระนครไว้ ข้อสอง กรุงธนบุรีตั้งอยู่ในท้องคุ้งน้ำ นักเรียนเห็นลักษณะของแม่น้ำที่โค้งอย่างนี้ไหมคะ ลักษณะโค้งแบบนี้เรียกว่าท้องคุ้งน้ำ ข้อเสียคือเมื่อลำน้ำสายน้ำพัดผ่าน จะทำให้กัดเซาะตลิ่ง ตลิ่งจะพังได้ง่าย ทำให้อาณาเขตเมืองเนี่ยค่อยๆหายไป แม่น้ำก็จะกว้างขึ้น ทำให้ไม่สามารถขยายอาณาเขตได้ สิ่งปลูกสร้างก็พังจากตลิ่งที่พังได้ และสาเหตุข้อสุดท้ายคือ พระราชวังเดิม คับแคบ เนื่องจากมีวัดขนาบทั้งสองข้าง ได้แก่ วัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวราราม กับวัดท้ายตลาด หรือวัดโมลีโลกยาราม การที่มีวัดขนาบสองข้างแบบนี้ ทำให้ยากแก่การขยายพระราชวังให้กว้างออกไป สรุปสาเหตุของการย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาคือ กรุงธนบุรีเดิมมีลักษณะเป็นเมืองอกแตก คือมีแม่น้ำผ่ากลาง สอง ตั้งอยู่บนท้องคุ้งน้ำ ทำให้แม่น้ำเนี่ยกัดเซาะตลิ่ง ตลิ่งพังได้ง่าย และข้อที่สามคือพระราชวังเดิมคับแคบ เนื่องจากมีวัดสองวัดได้แก่ วัดแจ้งและวัดท้ายตลาดเนี่ยขนาบทั้งสองข้าง ต่อไปเรามาดูข้อดีของฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาว่าเหมาะสมแก่การตั้งพระนครอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งคือ เราสามารถใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นคูเมืองได้ คำว่าคูเมืองก็เหมือนเป็นกำแพงเมืองนะคะ ก็คือสามารถที่จะป้องกันข้าศึกได้ในระดับหนึ่ง ต่อไปคือ พื้นที่นี้อยู่นอกคูเมือง ซึ่งเดิมแล้วเป็นพื้นที่ลุ่ม พื้นที่ลุ่มก็คือเกิดจากการตื้นเขินของทะเล เมื่อข้าศึกจะยกทัพมาทางนี้เนี่ยทำได้ยาก ฉะนั้นเราก็ไปให้ความสำคัญแค่เพียงฝั่งตะวันตกแต่เพียงด้านเดียวก็ได้ ฝั่งนี้สามารถที่จะสบายใจได้เพราะเป็นพื้นที่ลำบากแก่การเข้าถึง ต่อไปข้อสุดท้ายคือ พื้นที่นี้กว้างขวาง สามารถขยายอาณาเขตออกไปได้ไกล ไม่มีที่สิ้นสุดเลย สรุปข้อดีของฝั่งตะวันออกคือ หนึ่ง ใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองได้ สอง มีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่มทำให้ข้าศึกประชิดลำบาก สาม มีพื้นที่กว้างขวางสามารถขยายอาณาเขตได้ โดยสามารถสร้างพระบรมมหาราชวังและราชธานีแห่งใหม่ได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงพระราชทานนามพระนครใหม่แห่งนี้ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทิตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หรือเรียกสั้นๆว่ากรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ โดยพระองค์ยังทรงโปรดให้สร้างวัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขึ้นในพระบรมมหาราชวัง โดยเป็นวัดที่ใช้ประกอบพระราชพิธีทางศาสนา เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ และเมื่อสร้างพระนครเสร็จสมบูรณ์ ได้มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ และได้พระราชทานนามให้ใหม่ว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เพื่อให้สอดคล้องกับนามของพระนครใหม่ และทั้งหมดนี้ก็คือ ความเป็นมาของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ขอขอบพระคุณที่มาของข้อมูลทั้งหมดทำให้เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ